ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการเบิกจ่ายงบประมาณทั้งหมดคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนางพรทิพาคาวีวงศ์เป็นผู้อำนวยการ และนายอุทัยยิ่งยงเป็นรองผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด โดยการบริหารงานของนางสุริรัตน์สิงห์จินดาเป็นผู้อำนวยการ มีห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีหนึ่งแห่ง และกศนตำบล สิบห้า แห่ง มีบุคลากรในสังกัดรวมทั้งสิ้น สี่สิบหก คน จากนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด ได้สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมไว้โซน กศนปลอดภัยไร้สารเสพติด โดยเน้นแนวทางการปฏิบัติภายใต้หลักการ สาม ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม โดยมีการประชุมวางแผนร่วมกันของผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมความพร้อมและมีมาตรการด้านความปลอดภัยจากสถานการณ์ต่างๆ ให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากร จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับผู้เรียน โดยผ่านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยครูสอดแทรกความรู้ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างวินัย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสมควบคู่ไปกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และพระมหากรุณาธิคุณต่อบูรพมหากษัตริย์ไทย มีจิตอาสา และมีจิตสาธารณะ มีความสามารถในการเผชิญสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด มีการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ ร่วมกันวางระบบแก้ไขปัญหา เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรทุกคน การดำเนินกิจกรรมนี้นำไปสู่การปฏิบัติที่ดีเป็นรูปธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อชุมชนและสังคมต่อไป การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า คน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On-site On-air Online On-hand และ On-demand ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด มีการกำกับดูแลนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของคณะครูทุกสัปดาห์ และดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการสร้างนวัตกรรม และสื่อการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษากศน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่หลากหลาย
ยุคสุโขทัยยุคกรุงศรีอยุธยา
ครอบคลุมการจัดการเรียนการสอนในทุกด้าน และปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการได้อย่างมีคุณภาพ โดยผู้เรียนเข้ารับการอบรมพัฒนาบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการ และนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ การศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ โดยครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน จัดการศึกษาต่อเนื่อง มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมาย สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาไปใช้ในการประกอบอาชีพ พัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต และพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พัฒนาหลักสูตรที่ยึดหลักความสอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมาย เป็นไปตามสภาพบริบทชุมชนและสังคม จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยยึดหลักความสอดคล้องกับศักยภาพและความพร้อมของผู้เรียน ความหลากหลายตามความแตกต่างของกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งบูรณาการปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนได้พัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะในการประกอบอาชีพ มีการใช้ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน รวมทั้งมุ่งใช้กระบวนการศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมและชุมชน ให้พึ่งตนเองได้ตามหลักปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด จัดห้องสมุดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย สามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ตามความสนใจ ความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล โดยมีกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรม ดี ไอ วาย ทำได้ให้เลย กิจกรรม Library Tour กิจกรรมหมุนเวียนสื่อห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตลาดเทศบาลโคกศรี กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ห้องสมุดรถติดล้อ จัดกิจกรรมให้กับผู้สูงวัย ณ โรงเรียนผู้สูงอายุวัดสุธรรมาราม ตำบลหนองตอกแป้น โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลโนนสูง โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านหนองแวงบ่อแก้วตำบลอีตื้อ โรงเรียนผู้สูงอายุวัดกลางศรีมารามตำบลนาดี โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านห้องฮีตำบลยางตลาด และโรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลยางตลาด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักงานกศนจังหวัดมหาสารคาม กศนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ กศนอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ สถาบันกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และคณะบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนหนองไม้พลวงวิทยาตำบลหัวงัวอำเภอยางตลาด คณะศึกษาดูงานจากประเทศเกาหลี คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ Best Practice The Library Delivery นวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ I am a book หนังสือมีชีวิต หลักการและแนวคิดที่ใช้ในการออกแบบพัฒนาให้บริการของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด โดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้ใช้บริการที่มีความหลากหลายในพื้นที่ การพัฒนาการบริการที่มีประสิทธิภาพในการเข้าถึงการใช้บริการที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการตามรูปแบบ Digital Library และศูนย์กลางการเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space รวมถึงเป็นการสร้างสรรค์แหล่งเรียนรู้ให้มีความหลากหลาย และทันสมัยในการให้บริการแบบมีส่วนร่วม เพื่อแก้ปัญหาและส่งเสริมอัตราการอ่าน การรู้หนังสือให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างเท่าเทียม Innovation ชื่อผลงาน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่าน Google Meet โดยใช้รูปแบบยางตลาดโมเดล วัตถุประสงค์ เพื่อแก้ปัญหาในการจัดกระบวนการเรียนการสอนของกลุ่มเป้าหมายนักศึกษากศน กลุ่มเป้าหมายที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ และไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด จึงได้จัดกระบวนการรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาปรับประยุกต์ใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักศึกษากลุ่มนี้จะได้ไม่พลาดโอกาสในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในการรับข้อมูลข่าวสารกศน ผลการดำเนินงาน นักศึกษากศนทั้ง สิบห้า ตำบล ได้เข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอน มีความรู้ ความสามารถในการใช้แอปพลิเคชัน และเข้าถึงสื่อนวัตกรรมยุคดิจิทัล ผ่าน Google Meet ห้องเรียน on air ออนไลน์ได้ นักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเข้าเรียนมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และไม่พลาดโอกาสทางข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมอื่น ๆ ของกศน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด จะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพ ยกระดับขีดความสามารถ และมาตรฐานการทำงาน พัฒนาคุณภาพด้านการศึกษา ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งผลให้เกิดประโยชน์สุขของผู้รับบริการและประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดไป